สำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ ประมาณ 450,000 450,000 ลูกค้ามีสัญญาวิ่งร่วม ดันยอดได้อีกเพิ่มมาประมาณอีก 60,000 เนาะใช้เงินออกรถเต็มที่ 50,000 ถึง 60,000 บาทนะคะสำหรับรถตู้เย็นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Kitsadagoodcar ทุกท่านเนาะวันนี้ก็มาเจอปุ้ยอีกแล้วในรอบบ่ายโมงครึ่งนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมีเป็นรถนี่เลย เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์มาให้ลูกค้าได้ชมกันเนาะ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.4 ดีเซลเนาะเป็นตัว J Plus ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเอง ปี 2019 นะคะ มาในราคา 569,000 บาทคันนี้เลย ตัวนี้เป็นรถตู้เย็น รถตู้เบิ้มทำความเย็นติดลบนะคะ เป็นรถตู้ที่หายากและเก็บความเย็นได้เยอะมากๆเนาะสำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ ประมาณ 450,000 450,000 ลูกค้ามีสัญญาวิ่งร่วม ดันยอดได้อีกเพิ่มมาประมาณอีก 60,000 เนาะใช้เงินออกรถเต็มที่ 50,000 ถึง 60,000 บาทนะคะสำหรับรถตู้เย็นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านข้างของเขาหน่อย กระจังหน้าไฟหน้าไฟตัดหมอกทุกอย่างครบสมบูรณ์ไม่มีแตกหักเนาะและในส่วนของยางในส่วนของนี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นยางเป็นล้อกระทะมากับตัวรถเลยเนาะยางก็ปีใหม่ล้อกระทะก็โอเค ก็พร้อมใช้งานเลย ความยาวของตู้ก็ประมาณ2เมตร4นะคะ ตัวนี้เป็นตู้เบิ้ม เป็นตู้ที่หายากมาก และก็เป็นตู้ที่ใช้ดี เป็นตู้ที่เก็บความเย็นได้นาน แล้วก็แข็งแรงทนทานหนา เดี๋ยวเราแพนให้ดูในส่วนของยางด้านหลังหน่อย ลืมอ่ะนี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง กระทะเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกระทะผ่าสำหรับบรรทุกเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเสริมแหนบให้แล้ว ยางใหม่แล้ว ลูกค้าสามารถวิ่งรับส่งของได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกเลยเนาะลงเล่มลงอะไรให้เรียบร้อย เสริมแหนบก็จดวิศวะถูกต้องเรียบร้อยหมดเลย สูงประมาณเมตร85แล้วก็ความกว้างประมาณเมตร6นะคะ แล้วก็ความยาว2เมตร4เนาะด้านลงด้านหลังของเขาแบบเป็นเหล็กแล้วแข็งแรง ไม่มีชำรุดตู้ไม่มีแตกไม่มีแบบแยกอะไรเลยให้ดูเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของเขาก็ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งานเนาะไมล์วิ่ง 78,000 กว่าโลนะคะ ลูกค้าเบาะภายในของเขาเนาะ เหมือนที่เคยเห็นกัน อ่ะ ก็จะเป็นนี่เลย แอร์ของเขาก็จะปรับมือแมนนวลเนาะจอของเขาก็จะเป็นแบบว่าสัมผัสตรงนี้ปรับได้เล่นวิทยุซีดีทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดเนาะเบาะหนังแยกระหว่างคนขับกับคนนั่งข้างๆเนาะคอนโซลด้านนงด้านหน้าคือ ดูแลพร้อมใช้งาน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้ปุ้ยต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ